ผลิตภัณฑ์เซตที่ถือว่าเป็นเซต recommend นะคะ เป็นเซตที่ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือเซตผลิตภัณฑ์ Detox and Slim นั่นเองค่ะ เป็นเซตที่ดูแลในเรื่องของการ Detox ของเสียแล้วก็ไขมันออกจากระบบขับถ่ายนะคะ รวมถึงการช่วยในเรื่องของการ block burn แล้วก็ build นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำให้น้ำหนักลด ช่วยในเรื่องของการทำให้รูปร่างกระชับแล้วก็ firm มากขึ้นนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในเซตนี้นะคะ ชนแนะนำ3ผลิตภัณฑ์ด้วยกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าไฟโตวีนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 ก็คือ Nutrinal Coffee และผลิตภัณฑ์ตัวที่ 3 ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F4 นั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 รายการนี้ชนแนะนำว่าการทานควบคู่กันนะคะ จะเห็นผลชัดเจนมาก เราวิเคราะห์จากลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทาน จะเห็นผลการทานโดยน้ำหนักนะคะที่ลดลง 2-4 กิโลกรัมนะคะ ในช่วงระยะเวลา 1-2 เดือนนะคะ รวมถึงการมีสัดส่วนนะคะ มีหน้าท้องที่กระชับมากขึ้นด้วยนั่นเอง ซึ่งผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ถ้ามองจุดเด่นนะคะ มองในมุมของการที่คุณเป็นคนที่ต้องการดูแลรูปร่างหรือว่าน้ำหนักเนี่ย ผลิตภัณฑ์ในเซตนี้เราเน้นในเรื่องของการใช้วัตถุดิบที่มาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสบายใจได้เลยในเรื่องของการลดน้ำหนักที่ปลอดภัยนะคะ เรามั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์เซตนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์เรื่องของรูปร่างน้ำหนักแบบปลอดภัยได้แท้จริงนะคะ รวมถึงมันมีผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการลดน้ำหนักแบบครบวงจรตามหลักสุขภาพ โดยการเริ่มต้นจากการดีท็อกซ์เอาไขมันเอาของเสียออกจากระบบขับถ่ายก่อนนะคะ หลายคนก็เริ่มมีหน้าท้องที่ยุบลง มีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น รวมถึงการมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหาร เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดนะคะ คือการควบคุมอาหารควบคู่ไปด้วยนะคะ รวมถึง ผลิตภัณฑ์ที่มาดูแลในเรื่องของการบล็อกไขมันหรือว่ายับยั้งการสะสมไขมันใหม่นะคะ ตัวที่ช่วยในเรื่องของการ burn หรือว่าเผาผลาญไขมันเก่า และตัวที่เสริมเข้ามาช่วยในเรื่องของการบิ้วหรือการสร้างมวลกล้ามเนื้อนั่นเอง มันเป็นการลดน้ำหนักที่ทำให้รูปร่างคุณกระชับขึ้น firm ขึ้นไปในตัวรวมถึงมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้คือในมุมมองของการเป็นผู้ที่เป็นผู้บริโภคแล้วก็ต้องการดูแลในเรื่องของรูปร่างแล้วก็น้ำหนักนะคะ แต่ถ้ามองในมุมมองของด้านการตลาด ผลิตภัณฑ์เซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่เป็นกระแสสามารถทำการตลาดได้ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็โลกออฟไลน์เลยนะคะ โดยมองง่ายๆนะคะ คนไทยส่วนใหญ่นะคะ มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย มีปัญหาในเรื่องของรูปร่างแล้วก็น้ำหนักเยอะอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์เซตนี้เนี่ยถือว่าเป็นเซตที่ได้รับความนิยมสูงอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ด้วยการที่เราคิดค้นแล้วก็ออกแบบในเรื่องของรสชาติที่ทานง่าย ผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างไวทำให้เราสามารถต่อยอดในเรื่องของธุรกิจกับผลิตภัณฑ์เซต Detox and Slim ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ